ทุกคนที่เกิดมาแล้วเนี่ยตายทุกคน จะตายวันไหน จะตายที่ไหน จะตายเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้เลยนะคะ แต่ถ้าฟังและมีความเข้าใจว่าเราต้องตายแน่นอน แล้วก็กำลังจะตายด้วย เพราะอะไรคะ เมื่อไหร่ก็ได้ เดี๋ยวนี้ก็ได้ เพียงแค่ได้ยินนี้ก็ตายได้แหละ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้จริงๆนะคะ จากอุบัติเหตุจากอะไรทั้งหมดนี่ค่ะ ก็แสดงความจริงว่าใครจะรู้ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นทุกคนกำลังจะตาย เพียงแต่ไม่รู้ว่าตายเมื่อไหร่เท่านั้นเอง แต่แน่นอนที่สุดนะคะ คิดว่าก่อนตายมีโอกาสได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะรู้จักพระองค์ไหม ไม่มีทางเลย เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนที่ตรงอย่างยิ่งนะคะ ต่อความจริงเป็นสัจจะบารมี ที่จะรู้ว่าบารมีก็คือว่ามีความเข้าใจถูกในความจริง จนกระทั่งสามารถที่จะประจักษ์แจ้งความจริง ซึ่งขณะนี้ก่อนนี้ไม่ใช่เห็นเดี๋ยวนี้ ก่อนนี้เห็นเดี๋ยวนี้ยังไม่มี แล้วก็มีเห็นเดี๋ยวนี้ และเห็นก็หมดไปแล้ว เห็นใหม่ละ สิ่งอื่นละ ทุกขณะนี้ค่ะ เร็วอย่างมาก ทำให้ปิดบัง ไม่ให้เห็นการเกิดดับของสภาพธรรมะ แต่ว่าผู้ที่ได้ฟังพระธรรมแล้วเริ่มเข้าใจ จนกระทั่งประจักษ์แจ้งความจริง สามารถที่จะดับกิเลสได้นะคะ เหมือนพระองค์ มีพระอรหันต์มากมายในสมัยโน้น เพราะได้ฟังมาก่อน จนเข้าใจค่ะ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับว่าเราฟังนานเท่าไหร่ เราฟังกี่ชาติแล้ว แต่ว่าสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้เป็นผู้ตรงว่าเข้าใจความจริง ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสให้เราเริ่มพิจารณาให้เข้าใจถูกต้องว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งเมื่อเกิดแล้วดับไปจะเป็นใครหรือว่าจะเป็นของใครได้ เพราะไม่เหลือ ยากไหมคะ?